สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนั้นมาชมบอนสีตับรามเกียรติ์นี่คือบอนสีกูเปรัน แล้วก็จะมีบอนสีทศกัณฐ์นะครับที่เป็นไซส์แม่พันธุ์ใหญ่ๆนะครับ อันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ผมที่ เพิ่นแบ่งมาให้นะครับ ผมแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับ เพิ่นรับไปเลี้ยงต่อนะครับ ติดจองแล้วนะครับ ผมสวยๆเลยนะครับ ผมสำหรับ บอนสีตับรามเกียรติ์กะ ที่จริงแล้วก็มีอยู่หลายชนิดนะครับ ผมที่น่าสนใจหนึ่งในนั้นก็คือบอนสีกูเปรันนี่แหละครับผมที่ ใบค่อนข้างที่จะสวยนะครับสะโพกมันจะกว้างแล้วก็กัดสีสวยมากๆเลยนะครับ ใบใหญ่นะครับ ผมทุกท่าน ใบประมาณ ล้นฝ่ามือเลยนะครับ มาดูใบนี้ บิด ผิวสวยมากๆเลยนะครับ ผมทุกท่าน สำหรับบอนสีกูเปรันนะครับ ผมทุกท่านแต่ก่อนราคาแพงมากๆนะครับผมทุกท่านถ้ากอขนาดนี้มีมูลค่าถึงหลักหมื่นเลยนะครับ ผมและก็บอนสีทศกัณฐ์ก็เช่นเดียวกันนะครับผมแต่ปัจจุบันนี้นะครับผมเนาะ ราคาจับต้องได้แล้วนะครับ ใครที่ชอบบอนสีฟอร์มกอก็ยังมีกอนี้นะครับที่ยังว่างอยู่นะครับสำหรับกอนี้นะครับเป็นกอที่รองลงมานะครับผม มีหลายต้นเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าฟอร์มเพิ่นจะเล็กกว่ากอนั้นเองนะครับผมท่านนี่ถ้ากอใหญ่นั้นจะใบล้นล้นฝ่ามือเลยนะครับผมความอลังการของเพิ่นนะครับให้เปรียบเทียบเบิ่งเมื่อเพิ่นโตเต็มฟอร์มแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีบอนสีไกรทองนะครับผมวันนี้ที่ เป็นกระดูก ขาวนะครับผมเนาะลายตัดกับสีพื้นใบสีแดงนะครับซึ่งมีความสวยมากๆเลยนะครับผมเมื่อเพิ่นโตเต็มฟอร์มแล้วเพิ่นยิ่งจะสวยงามกว่านี้อีกนะครับผมอันนี้ก็เป็นไซส์แม่พันธุ์ตัวหนึ่งนะครับที่น่าสะสมเพราะว่า สีเพิ่นค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามและมารับชมคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวมีคลิปยาวๆจะให้ทุกท่านนั้นได้ชมหรือว่าประดับความรู้นะครับผมเดี๋ยวจะแยกคลิปออกไปนะครับเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับ